เห็ด 4 ชนิดกับคนเป็นโรคไตสามารถทานได้หรือไม่ วันนี้นะครับแอดมินนักกำหนดอาหารเพจโรคไตกินอะไรดีจะมาบอกให้ฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจโรคไตกินอะไรดีกันด้วยนะครับเห็ดเข็มทอง 100 กรัมมีโพแทสเซียม 359 มิลลิกรัมซึ่งสูงมากไตระยะ 1-3A ไม่มีปัญหาโพแทสเซียมในเลือดสามารถทานได้ประมาณ 30-50 กรัมดิบไตระยะ 3B 4 5 ควรหลีกเลี่ยง เห็ดชิเมจิขาวเป็นชนิดที่ 2 โพแทสเซียม 330 มิลลิกรัมต่อ 100 กรัมนะครับผมไตระยะ 1-3A ที่ไม่มีปัญหาโพแทสเซียมสามารถทานได้เหมือนเดิม 30-50 กรัม ไตระยะ 3B 4 5 ควรหลีกเลี่ยง เห็ดหูหนูนะครับ 100 กรัม มีโพแทสเซียม 43 มิลลิกรัม อันนี้นะครับโรคไตทุกระยะสามารถทานได้ครับผม ต่อมานะครับชนิดที่ 4 คือเห็ดชิเมจิดำหรือว่าเห็ดชิเมจินั่นเอง โพแทสเซียมนะครับอยู่ที่ 360 มิลลิกรัม ไตระยะ 1-3A เนี่ยที่ไม่มีปัญหาโพแทสเซียมในเลือดสูงทานได้ 30-50 กรัมดิบ ไตระยะ 3B 4 5 ควรหลีกเลี่ยงนะครับ 4 ชนิดนี้เลือกทานให้ดีนะครับ ลูกเพจ